สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพานิชาประจงใส อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหก โรงเรียน Anuban Nakhonsawan ค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยานบทเรื่องความดีความชั่วค่ะ ความดีความชั่ว ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าว ดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมัน ปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลงจงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลงคงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุมตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วไสยาปลูกเป็นทุกข์เอ่ย